สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารู้จักกับ sprite นะคะ หรือว่าตัวละครในโปรแกรม Scratch กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้เข้ามาที่โปรแกรม Scratch ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ไปเลือกที่ Create นะคะ เราจะเจอตัวละครนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือตัวละครรูปแมวนั่นเอง ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า sprite หรือตัวละคร ก็คือวัตถุที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้แสดงบทบาท หรือแสดงผลลัพธ์ต่างๆ บนเวทีนะคะ จากการเขียนชุดคำสั่งเช่น ถ้าเราสร้างแมวบินนะคะ ตัวละครก็อาจจะเป็นแมวนะคะ ตึกก้อนเมฆหรือว่าวัตถุต่างๆ ที่อยู่ในเกมนั้นๆก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีตัวเดียวหรือหลายตัวก็ได้ แล้วแต่ผู้ใช้จะออกแบบค่ะสำหรับตัวละครนะคะ มีคุณสมบัติ 2 ประการก็คือ จะมีคุณลักษณะและก็พฤติกรรมนะคะ คุณลักษณะก็เช่น ชื่อตัวละคร ขนาดตัวละคร เครื่องแต่งกาย ท่าทางแบบนี้นะคะ ส่วนพฤติกรรมก็คือ สิ่งที่ตัวละครแสดงออกมา คำสั่งที่ได้รับนะคะ อย่างเช่น ให้เดินหน้านะคะ ให้ถอยหลัง ให้กระโดด ส่งเสียง หรือว่าแสดงกล่องคำพูดแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาลองเพิ่มตัวละครขึ้นมาใหม่นะคะ วิธีการนะคะก็ให้มาที่มุมล่างขวาค่ะ Choose a Sprite นะคะ เป็นรูปหัวแมวเหมียวแบบนี้นะคะ สีเขียวๆค่ะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี sprite ให้เราเลือกมากมายค่ะ ที่ on นะคะก็คือ sprite ทั้งหมดที่โปรแกรมมีให้เรานะคะหรือคลิกที่ Animal นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์นะคะ People นะคะ Fantasy Dance Music Sport Food Fashion Leisure นะคะ เราก็สามารถเลือกลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากค้นหาเลยนะคะ สมมติว่าเราอยากได้รูป Apple นะคะ เราก็พิมพ์ลงไปว่า Apple นะคะเราก็จะได้รูป Apple ออกมานะคะ หรือว่าเราอยากจะได้รูปตัวละครที่มัน fly บินได้นะคะ เราก็พิมพ์คำว่า fly ลงไป โปรแกรมเขาก็จะเลือกตัวละครนะคะ หรือว่า sprite ที่บินได้เนี่ยมาแสดงให้เรานะคะ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวละครแบบนี้นะคะ ถ้าตัวละครขยับได้นะคะ แสดงว่าตัวละครตัวนี้นะคะ มีชุดรูปแบบหรือว่า costume เนี่ยหลายชุดรูปแบบนะคะ อย่างนี้นะคะ ผีเสื้อนี้นะคะก็จะมีหลายชุดรูปแบบนะคะ ซึ่งชุดตัวละครนะคะเป็นภาพของตัวละคร ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงภาพเดิม หรือเพิ่มภาพใหม่ และอาจเขียนสคริปต์เพิ่มให้กับตัวละครเปลี่ยนชุด หรือให้มองเห็นเป็นการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราเอาเมาส์มาชี้ที่ sprite ตัวไหนนะคะ แล้วไม่ขยับแบบนี้นะคะ แสดงว่า sprite ตัวนี้มี costume เดียวนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะวาดเพิ่มเพื่อเปลี่ยนแปลงให้เขาขยับได้เป็นหลาย costume ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องทำขึ้นมาเอง หรือว่าวาดขึ้นมาเองนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากที่จะเลือกตัวละครตัวไหนนะคะ เราก็คลิกไปที่ตัวละครตัวนั้น1ครั้งค่ะ โปรแกรมเขาก็จะนำมาแสดงนะคะ ตอนนี้เราก็มีตัวละคร2ตัวแล้วค่ะ ลองทำการเพิ่มตัวละครอีกครั้งนะคะ เห็นว่าตอนนี้เรามีตัวละคร3ตัวแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ sprite นั้นๆนะ เวลาเราจะเขียนโปรแกรมนะคะ ให้เรามาสังเกตตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นรูปอะไรแสดงว่าเราได้ทำการเขียนโปรแกรมกับตัวนั้นนะคะ ตอนนี้เป็นแมวนะคะ เห็นไหมคะ ดับเบิลคลิกนะคะ ตอนนี้เป็นรูปฮิปโปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเขียนโปรแกรมกับตัว sprite ตัวไหนนะคะ อย่าลืมมาสังเกตตรงนี้ด้วยนะคะว่าถูกต้องไหมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ sprite ที่ชื่อว่าฮิปโปนะคะ ไปดูตรงไหนนะคะว่า sprite ตัวนี้ชื่อฮิปโปนะคะ ให้เรามาสังเกตตรงด้านล่างนะคะ จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ sprite ของเราค่ะ ในที่นี้คือ sprite นี่ตรงนี้คือชื่อ sprite นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ แต่ที่จริงแล้วอยากจะให้ใช้ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าจะได้คุ้นเคยกับการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าในการเขียนโปรแกรม เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางกันนะคะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นรูปโชว์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิกตรงรูปตาแล้วมีเครื่องหมายปิดแบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นการซ่อนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่เจอแล้วนะคะ ถ้าอยากให้โชว์ก็คลิกที่รูปตาอีกครั้งค่ะ มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ สังเกตที่ตำแหน่ง x y ตรงนี้นะคะ เราลองเลื่อน sprite ของเรานะคะ ตำแหน่ง x y ก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งก็คือเป็นตำแหน่งของตัว sprite ของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปเองเลยก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะไซส์ตอนนี้เป็น 100 นะคะ ไซส์ก็คือขนาดค่ะ ลองเปลี่ยนเป็น 50 นะคะ แล้วกดแป้น Enter นะคะ ฮิปโปของเราก็จะตัวเล็กลงค่ะ เป็นการกำหนดขนาด sprite นั่นเองค่ะ ต่อไป direction นะคะ ก็คือทิศทางค่ะ จะให้หันไปทางไหนนะคะ เห็นไหมคะ 90 ก็คือหันไปทางนี้นะคะ ลองเปลี่ยนเป็น 178 นะคะ ตัวละครของเราก็จะหันไปค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปก็ได้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูที่มุมบนซ้ายตรงนี้นะคะ ที่ตอนนี้เราอยู่ที่แท็บโค้ดนะคะ ต่อไปเราลองมาคลิกที่แท็บ costume นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวละครฮิปโป จะเห็นว่าฮิปโปเนี่ยมี2 costume นะคะ ก็คือฮิปโป 1A กับฮิปโป 1B นะคะ 1A นี่ก็จะเป็นปีกลักษณะปีกเห็นไหมคะ ปีกกลางออกนะคะ 1B ก็จะเป็นลักษณะของปีกหุบเข้านะคะ ซึ่งการที่มี2 costume แบบนี้ก็จะทำให้ sprite ของเราเคลื่อนไหวได้นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะวาดเพิ่มได้นะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมได้จากเครื่องมือพวกนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สามารถที่จะ เปลี่ยนสีได้นะคะเลือกสีแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมี paintbrush นะคะ วาดเพิ่มได้ เติมสีลงไปได้หรือว่า ใส่เส้นนะคะ สี่เหลี่ยมวงกลม เพิ่มตัวหนังสือก็ได้นะคะ แล้วก็ดัดแปลงจุดต่างๆค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะกำหนดเสียงได้นะคะซาวนะคะ ที่แถบซาวค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบตัวละครของเราทำยังไงนะคะ ตอนนี้เรามีตัวละครอยู่ 3 ตัว หากว่าเราต้องการจะลบตัวละครไหน เราก็คลิกที่ตัวละครนั้นๆนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นเครื่องหมายกากบาทเป็นรูปถังขยะแบบนี้นะคะ ก็คลิกที่ถังขยะไปเลยค่ะ ก็จะเป็นการลบนะคะ นี่นะคะ ลบแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้รู้จักกับ Sprite หรือว่าตัวละครของเราเนี่ยไปมากพอสมควรแล้วนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ